ชัวร์แน่หรือแชร์มั่ว
5 4 3
เรื่องที่แชร์กันวันนี้เป็นข่าวครับ ข่าวลงหนังสือพิมพ์เลยบอกว่าเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์แล้ว อันตรายร้ายแรงขึ้น 10 เท่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วนะครับ แต่ว่าข่าวที่ลงไปเนี่ยอาจจะเป็นการที่สื่อสารออกไปผิด หรือว่าเกินความจริงไปนะครับ เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยครับเป็นเชื้อที่เรากำลังกลัวกันมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ จริงๆต้องเรียกเต็มๆว่าเชื้อโคโรนาไวรัสนะสายพันธุ์ใหม่ 2019 ครับหรือจริงๆ ถ้าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าเชื้อ SARS-CoV-2 นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มของเชื้อไวรัสที่คล้ายๆกับเชื้อที่ทำให้เกิดโรคซาร์ในอดีตนะครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ 2 ที่เราเจอนะครับ และตอนนี้เราก็รู้ว่ามันน่ากลัวนะกระจายไปทั่วโลกเลยนะครับ แล้วคนก็ติดเชื้อกันเยอะจริงๆ อัตราการตายอาจจะไม่ได้สูง แต่ก็ทำด้วยความที่ติดเชื้อกันเยอะก็เลยมีผู้เสียชีวิตเยอะอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าจะต้องระวังกันไว้ค่อนข้างมากสำหรับคนไทยเองด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต่อสู้มาได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้เราก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยมาเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานหลายสิบวันจะเป็นเดือนๆแล้วนะครับ แต่ว่าพอมีข่าวใหม่อย่างเงี้ยมันทำให้เราตกใจใช่ไหมครับ เช่นข่าวบอกว่าเนี่ยพบที่ประเทศมาเลเซีย มีผู้พบเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้ครับกลายพันธุ์แล้ว แล้วก็พาดหัวข่าวเลยว่าไวรัสร้ายกว่าเดิม 10 เท่านะครับอย่างเงี้ยเกิดมีการเข้ามาระบาดในไทยจะน่ากลัวกันหรือเปล่านะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยครับเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับคำว่าการกลายพันธุ์ไม่ได้แปลว่าจะต้องน่ากลัวนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วของตัวมันเองครับยิ่งเจ้าโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็น RNA ไวรัสครับ RNA ไวรัสเป็นไวรัสที่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมได้ค่อนข้างง่ายฉะนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ หลายคนก็คอยเฝ้าระวังว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเชื้ออันตรายขึ้นจริงไหมแต่ว่าการกลายพันธุ์ที่เขารายงานตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยผมขออนุญาตใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับจริงๆชื่อของการกลายพันธุ์เนี่ยมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า D D dog นะครับ 614 แล้วก็ G G goat นะครับ D614G ชื่ออาจจะฟังดูยากนะครับแต่ว่าความหมายคืออย่างนี้ครับเวลามีสารพันธุกรรมในส่วนของไวรัสเนี่ยที่เป็น RNA เนี่ยครับเขาจะเปลี่ยนเป็นรูปของโปรตีนและโปรตีนก็สร้างเป็นตัวไวรัสขึ้นมาโปรตีนก็เป็นก้อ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 นของกรดอะมิโนมาต่อกันเขาพบว่าเจ้าก้อนนะครับที่อยู่ตำแหน่งที่ 614เนี่ยครับซึ่งมันเป็นตัว D-dog เนี่ยครับชื่อวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ากรดแอสปาติกนะครับเขาพบว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว G ที่ชื่อว่าไกลซีนครับสิ่งที่น่าสนใจคือว่าตอนแรกที่อยู่ที่ประเทศจีนซึ่งเป็นจุดกำเนิดนะครับจำเมืองอู่ฮั่นได้ไหมครับจุดกำเนิดของเชื้อสายพันธุ์เนี่ยเจ้าตำแหน่งเนี่ยครับมันเคยเป็น D-dog ครับแต่พอมันระบาดไปเรื่อยๆทั่วโลกนะครับแต่ตอนนี้ในอเมริกาในยุโรปเขาพบว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตัว G เยอะและตอนนี้ตัว G ที่ว่าเนี่ยครับก็เริ่มกลับมาระบาดในเอเชียใหม่อีกรอบย้อนกลับมาที่จีนบ้างย้อนกลับมาในแถวเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียบ้างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่การเปลี่ยนแปลงของโปรตีนตัว D-dog ไปเป็นตัว G นี่ท่านเองครับแล้วประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเขาลองทดลองนะครับในห้องปฏิบัติการนะครับเขาพบว่ามันมีแนวโน้มที่เชื้อตัวนี้จะสามารถเข้าสู่เซลล์นะครับเซลล์ที่เป็นเซลล์เจ้าบ้านคือเซลล์ปอดของคนเราเนี่ยครับในห้องปฏิบัติการนะครับมากขึ้นกว่าเดิมเป็น 10 เท่า ซึ่งตัวเลขตัวนี้ครับที่ทำให้คนแตกตื่นกันเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นข่าวมาเลยว่าโอ้เชื้อน่ากลัวกว่าเดิมจะติดระบาดกว่าเดิม10 เท่าหรือเปล่านะครับแต่ยังไม่เคยมีหลักฐานว่าในความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับใครที่รับเชื้อสายพันธุ์นี้เข้าไปแล้วจะทำให้ถ่ายทอดเชื้อไปหาคนอื่นได้มากขึ้นไป10 เท่าอย่างที่ว่าจริงมันเป็นแค่ผลในห้องปฏิบัติการนะครับในเชิงของข้อมูลเองจริงๆแล้วนะครับลักษณะของโครงสร้างของตัวไวรัสเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างซึ่งเรารู้ว่าเป็นหนามของมันเนี่ยครับให้เป็นหนามที่ ร้ายแรงขึ้นเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายขึ้นอย่างที่ว่านะครับยังเป็นแค่เรื่องในห้องปฏิบัติการแต่ไม่พบในโลกความเป็นจริง และส่วนการกลายพันธุ์ที่บอกว่าเป็น D614G เนี่ยครับ บางคนบอกว่ากลัวว่าจะมีผลต่อวัคซีนเอ๊ะทำออกมาจะคล้ายวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าเพราะถ้าใครเคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะเข้าใจนะครับว่าฉีดปีนี้ปีหน้าต้องฉีดใหม่เพราะเชื้อมันกลายพันธุ์เร็วมากแต่ด้วยข้อมูลที่เรามีตอนนี้ครับการเปลี่ยนแปลงนั้นของเชื้อโคโรนาไวรัสเจ้าโควิดเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงช้ามากเมื่อเทียบกับส่วนของไข้หวัดใหญ่และตำแหน่ง D614G เนี่ยครับเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อเป้าหมายในการพัฒนาวัคซีนขึ้นมาจึงน่าจะยังค่อนข้างสบายใจได้ครับว่าวัคซีนที่พัฒนาอยู่ตอนนี้ไม่ได้มีผลกระทบจากเรื่องของเจ้า D614G แน่ดังนั้นนะครับที่มีข้อมูลเผยแพร่กันแม้กระทั่งที่เป็นสื่อทางการนะครับว่าเชื้อโคโรนาไวรัสโควิดเนี่ยครับทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายน่ากลัวกว่าเดิม10 เท่าแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ ยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะครับที่วิทยุครอบครัวข่าว FM 106 MHz นะครับที่เพจ Facebook อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตและในแพลตฟอร์ม Spotify ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ